กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับ คือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆ ฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้
1วัน 1เหรียญ1ความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ EULER นะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญต้นน้ำ ที่เพิ่งเข้ากระดาน Binance เป็นวันแรกนะครับ ตัวย่อเนี่ยชื่อ EUL นะครับ เราก็อันดับอยู่ที่ 179 ราคาอยู่ที่ 11.03 ดอลลาร์นะครับ volume ราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 300โทษนะครับ 34 หรือ 35 ล้านนะครับ Market Cap อยู่ที่ 227.9 ล้าน น้อยไปหน่อยนะครับ เมื่อมามีการเทียบกับอุปทาน ซึ่ง Calculate Supply เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ล้านนะ แล้วก็ Max Supply อยู่ที่ประมาณ 27 ล้านเท่านั้นเอง ก็ใกล้เคียงกับ Bitcoin เลยนะครับ ฉะนั้น ถ้าทำ Market Cap ไปดีๆ อย่างน้อยเราอาจจะได้เห็น 1,000 ดอลลาร์ หรือ 100 ดอลลาร์ได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ตัวนี้นะครับ เขาก็ ทำมาเป็นโปรเจกต์นะครับ ก็คือ Ethereum Ecosystem นะครับ เพราะตัวนี้อยู่ใน ส่วนของ Ether นะครับ แล้วก็เป็น DeFi เราก็มี Backup เนี่ยเป็น Oracle ด้วย นะครับทำเรื่องของ Smart Contract Stablecoin DAO นะครับ หลักๆก็คือ เรื่องของ DeFi โดยเฉพาะ Lending and Borrowing นะครับ Coinbase Water Vario นะครับ ฉะนั้น Backup อีกที่หนึ่งคือ Coinbase นะ เราก็ Arbitrum Ecosystem Base Ecosystem BNB Ethereum อย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ กระดานเนี่ยเข้า Coinbase กับ Binance ไปที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้น ให้เก็งกำไรต่อจากการเข้ากระดานเนี่ย ผมว่ายังนะครับ คืออาจจะเก็งกำไรแบบนั้นไม่ได้ ก็อาจจะต้องรอเรื่องของ movement ของตลาดในกระทิงรอบนี้ นะว่าBitcoin เนี่ยจะสามารถขึ้นไปได้ต่อไปได้เท่าไหร่ ต่อมานะ เราก็มาดูในส่วนของ Etherscan นะครับ ตัวนี้ holder อยู่ที่ 4,330 แล้วก็ total transfer อยู่ที่ 176,408 นะ ก็แสดงว่ามีวาฬเนี่ยทำกำไรในการ ทำกำไรในระยะสั้นเนี่ยพอสมควร ในส่วนของ holder นะครับของตัวนี้ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ในส่วนของ X นะครับ ผู้ติดตามเนี่ยใน X เนี่ย ประมาณ 71,800 follow นะครับ มีแอปของตัวเอง แล้วก็เหรียญตัวนี้หลักๆเป็นฝั่งของอังกฤษ นะครับ ในลอนดอนที่อยู่ในโปรเจกต์ของเขานะ United Kingdom นะครับ ฉะนั้นอันนี้เป็น DeFi เนี่ย น่าจะ ทำ โปรเจกต์นะครับ หรือในตัวบริษัทในฝั่งของอังกฤษ เกิดปี 2020 เดือนสิงหาคมนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์เนี่ย น่าจะไม่มีอะไรมากนะ เป็น DeFi ทั่วไปนะครับ DeFi ทั่วไปนะ แล้วตัวนี้ก็เป็น Lending Super App อย่างเงี้ย เป็นเรื่องของการกู้ยืม นะ หลักๆ มีเรื่องของการทำบล็อกเชนพวก EVC นะครับ อันนี้ก็ตัวของบล็อกเชนก็คล้ายๆกับตัวของ Ethereum แหละ EVM นะ แล้วก็มีเรื่องของ EVK นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ Empower DeFi Development ก็คือมีการพัฒนาของ DeFi ตลอด ผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรกับโปรเจกต์ตัวอื่นเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่ backup มันดี นะเราก็ โจทย์เนี่ยมันเป็นฝั่งของอังกฤษด้วยนะครับ เราก็มีpartner อย่าง Cantana C Open Cyprin นะครับ เราก็ Tale of BTS นะ แล้วก็ Silic Mixbyte ต่อมานะครับก็เป็น Palladium นะเราก็ Huan Varian นะเราก็อย่าง Uniswap Lemniscape นะครับ Coinbase Venture Jane Street นะ ต่างๆนะครับ มีเรื่องของ Jump ในส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแอปโหลดได้ไปร้านแอปได้นะครับ เข้าไปใช้ในแอปก็หลักๆ คือ ทำพวก DApp เราก็มี DeFi แต่อาจจะไม่ได้เก่งเรื่องของ DApp นะ ไปเก่งเรื่องของ DEX นะครับเราก็เรื่องของการกู้ยืม เรื่องของเม็ดเงิน เรื่องของ governance นะครับ หรือ DAO นะก็ประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นข้อมูลโดยทั่วไป ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม นะครับ ถ้าเกิดจะให้คะแนน ผมขอให้อยู่ที่ 8 ละกันนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่รู้อะนะครับว่าโปรเจกต์อันนี้จะต่างยังไง holder น้อย นะครับ แต่มีวาฬแน่นอนนะครับ เพราะว่าเล่นในฝั่งของอังกฤษด้วยนะครับ ก็น่าจะง่าย เนาะฉะนั้นโดยทั่วไปข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม แล้วก็มีกลุ่มนะครับ นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะ แล้วก็ท่านใดสนใจสำหรับเสื้อช่อง Rich Moon Coin นะ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะ เราก็เข้าไปพูดคุยด้วยกันได้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับแล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่ 10 คนนะครับในราคา 3,500 บาท